อย่างที่เราผ่านมาแล้วเนี่ย แล้วเราก็สนุกอะใครไปทำโรงทานไหนเราก็ไปด้วย เห็นไหมเราก็สนุกสนานอยู่กับการทำบุญทำทานนี่คือกลุ่มที่หนึ่ง นะเนี่ยเราก็ติดอยู่ในเนี้ยไปไหนก็ทำบุญไปทำบุญจะทานแต่ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะทำสติสมาธิหรอก เราก็ทำบุญก่อน นะ ทำบุญจนกระทั่งเราเกิดปัญญานิดหนึ่งใช่ไหม เฮ้ย พระพุทธเจ้าสอนยังไง สอนทานศีลสมาธิ เราได้ทำครบยังอ้าวยัง ไปเอาแต่บุญอย่างเดียว อ้าวมันก็ไปอยู่ที่บุญก่อน นะก็บุญก่อนก็ไปทำให้เราอย่างน้อยก็ได้สงบได้ดูเห็น ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร แต่ยังไม่ได้เอามาปฏิบัติเลยนะเราก็ยังทำบุญอย่างสนุกสนาน นี้ถ้าเรา ไม่ไม่ไม่อะไรไม่ฉงน มาดูว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรก็แสดงว่าเรากำลังเข้าสู่พุทธภูมิ เพราะเราปฏิบัติแบบทำบุญทำทานตลอดเนี่ยเพื่อไปเป็นพระพุทธเจ้า เพื่อไปเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้า นะมันก็จะเป็นแบบนี้ กลุ่มที่สอง ชอบโวหารต่างๆเอาชนะค้าขายกับโวหารก็เป็นธรรมชาติของพวกเราอะ ใช่ป่ะ
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวโวหารก็เอาดีก็โวหารก็ไปหมุนอยู่ในกโวหารเนี่ย ก็กลายเป็นพรหมไป <laughs> เอาก็นี่ไงชนะเอ่อเก่งมีปัญญามากก็คือพระสารีบุตรก็เป็นพรหมอ่ะ นะเป็นโวหาร นี่การเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ ภาษาเอ้ยเป็นพระโมคคัลลาก็เป็นพรหมอีก เห็นไหม แล้วเราชอบดิคาถาอาคมก็เอาไปดิก็เป็นพรหมอ่ะ ก็เป็นคนดีแต่ยังไม่ถึงที่สุดเนี่ยก็เป็นพรหม และสุดท้ายพระเทวทัตก็ลงนรกไป เห็นไหม ปรารถนาลามกแล้วตกลงมันมีสี่กลุ่มเนี่ยสมัยพระพุทธองค์ปัจจุบันก็สี่กลุ่มเนี่ย เนี่ยปัจจุบันก็มีสี่กลุ่มเนี่ย แล้วเราเห็นว่า เออสี่กลุ่มเนี่ย ถ้าหมุนอยู่อย่างเงี้ยมันก็หมุนอยู่อย่างเงี้ยกลุ่มใครกลุ่มมัน และกับที่สามอย่างที่พระพุทธองค์ทำไม่ได้ เอ้ยเราไปอยู่ข้างพระพุทธองค์ดีกว่าเห็นไหม เมื่อทำไม่ได้ก็คือทั้งสี่กลุ่มเนี่ยถ้าไม่ขึ้นมาหาพระพุทธองค์ ก็ยัง ก็ยังไม่มีทางรู้ธรรมก็จะทำในกลุ่มใครกลุ่มมัน ในที่นี้ถ้าขึ้นมาหาพระพุทธองค์เพื่อมาเรียนรู้ธรรม ไอ้ตรงนี้ข้างล่างเนี่ยมันยังหมุนอยู่อาจจะมีญาติพี่น้องเราอยู่เนี่ยมันเป็นสายใหญ่ มีพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าสามีภรรยาหมุนอยู่ข้างล่างเราก็อยากจะฉุดขึ้นมาฟังพระพุทธเจ้าก็ฟังอยากจะฉุดก็อยากฉุดวิ่งไปวิ่งมาตกลงเราเลยไม่ได้เลย นี่เอ๊ะเราก็ยังงงว่าทำไมไม่ได้เราก็ดูอ๋อ ที่เรายังต้องวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย เพราะเราไม่เอาคำสอนพระองค์ทำไม่ได้สามอย่าง นี่คือ คำสอนข้อข้อแรกก่อนจะไปศึกษาธรรมเลย นะคำคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนจะไปเรียนธรรมของพระพุทธองค์สามข้อเนี่ย สามข้อยังทำไม่ได้ไม่ต้องไปเรียนธรรมพระพุทธเจ้า นะสายใยมันจะได้ขาด ขาดแต่ไม่ใช่สิ้นเยื่อใยข้างล่างยังส่งใจช่วยอยู่แต่ไม่ลงไป เป็นอะไรไม่ลงไปเจ้ากี้เจ้าการแล้ว
ค่ะ ต่างกันนิดเดียวค่ะ <laughs> พอลงไปเจ้ากี้เจ้าการคนที่ทุกข์ก็เราเอง
เออก็ใช่อ่ะบางทีเขาบอกมายุ่งอะไรกับเขาเขาอยู่สบายดีแล้วเพราะเขายังไม่เห็น
ใช่ค่ะ
ว่าขึ้นไปแล้วมันจะมีความสุขอะ
ค่ะ
นะเขายังไม่พร้อม ขึ้นมาสิเราก็นั่งนั่นแหละไปลงไปขึ้นขึ้นของพระพุทธเจ้ากำลังสอนไม่รู้เรื่อง และไอ้ตรงเนี้ย ตรงที่เราขึ้นไปแบบไม่ลงมาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าศรัทธา ต่อพระพุทธเจ้า เมื่อศรัทธาเกิด วิริยะสติสมาธิก็คือที่เดินจงกรมมาสิบหกกิโลอ่ะ
ค่ะ
เออ มันก็เข้ามาบวก ปัญญาถึงเกิด นี่คืออินทรีย์ห้าพละห้า แล้วปัญญาเกิดตรงนี้เป็นปัญญาไม่ได้เกิดจากความคิดเรา เห็นไหมล่ะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ เราก็เคยเคยใช้ความคิดเราว่าใช้ความคิดแล้วออกปัญญาเขาเรียกว่าออกสังขาร <laughs> ปัญญามัน ไม่ต้องคิด ปัญญามันจะมาจากไม่ต้องคิด เนี่ยอย่างเงี้ยดวงอาทิตย์ขึ้นต้องคิดไหม
ไม่ต้องค่ะ
เออเนี่ยดวงอาทิตย์ขึ้น นะธรรมชาติเขาแสดง แล้วเราก็ไปเห็น เขาเรียกว่า ตามันเปิดเห็นรู้แจ้ง มันเห็นแค่ตาพระพุทธเจ้าบอกเธอเอาตาไปดูฉะนั้นเธอก็จะเห็นแล้ว แต่ตอนนี้เธอเอาตาไปดูแต่เธอเอาอะไรบังไม่หมด บังเรื่องอะไรเรื่องแรกบังด้วยสายใย แล้วก็บังพอสายใยเกิดความคิดก็มา
ค่ะ
<laughs> บังด้วยสายใยบังด้วยความคิด เออเลยหมดเลยเลยตาตาที่เธอลืมอยู่เนี่ยเลย ฝ้าฟางโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
พอฝ้าฟางแล้วก็เลยมองไม่เห็นธรรม คือธรรมชาติ นะธรรมลึกๆมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเรา อยากจะได้มรรคผลนิพพานต้อง ตัดใจและต้องทำอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์ เพราะอะไรอ่ะ ตอนนี้ที่ส่วนใหญ่ที่เราปฏิบัติอยู่เราปฏิบัติ ตามที่พระพุทธเจ้าปฏิบัติมา ท่านทรมานกายท่านไปอย่างนั้นอย่างนั้นเราต้องเราปฏิบัติตามที่ท่านปฏิบัติมา ถ้าเราทำตามที่ท่านปฏิบัติมาหมายความว่า หมายความว่าอะไร
เราจะไปเป็นพระพุทธเจ้า
เราจะไปเป็นพระพุทธเจ้านี่แกพุทธภูมิ
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ ไปพุทธภูมิก็ดีก็อนุโมทนา ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าเราปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธองค์ เขาเรียกว่าสาวก เราปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น
ค่ะ
เห็นไหมมันอยู่ตรงเนี้ย นี่เรา เนื่องจากว่าตาเรายังไม่เห็นธรรม เรายังฟ้าฟางวนไปวนมาอยู่เราเลยเอาพุทธภูมิมั่งเอา เอาหลุดพ้นมั่งวนไปวนมาเลยไม่ได้สักอย่าง เห็นไหมมันต้องตัดสินใจนะ เฮ้ยจะเอาอะไร ถ้าถ้าเราบอกว่าเราจะเอาหลุดพ้น ก็เรียนตามธรรมพระพุทธเจ้าไม่กี่ประโยคหรอก เมื่อตอนสมัยท่านท่านสอนน่ะ วันเดียวก็จบแล้ว <laughs> ใช่ไหมก็ท่านไม่ได้สอนให้มาเป็นท่านเนี่ยท่านสอนให้หลุดพ้น แล้วพวกเราก็มานั่งชงน มันจะเป็นไปได้อย่างนั้นเหรือยากจะตายเพราะไอ้ที่เราไปฝึกกันเราฝึกเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า <laughs> ไม่ได้ฝึกเพื่อความหลุดพ้น พอเข้าใจอย่างไร อ่าทีนี้เราแค่เอาหลุดพ้นน่ะก็สบายแล้ว ก็จะหลุดพ้นได้ไงก็ทำตามท่านที่ว่านี่สิ นี่ก่อนจะทำตามเนี่ยต้องเชื่อท่านซะก่อนก็เรียกว่าศรัทธา ศรัทธาข้อแรกที่ท่านวัดใจเราท่านทำไม่ได้สามอย่างเราเชื่อเปล่า
ค่ะ
แต่เรายังยังลองเลยลองลงไปก็ดีไม่เชื่อแล้วแกจะฟังฉันได้ไง <laughs> จบยัง เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
เออ ว่าไง
เพราะเมื่อกี้เคลียร์ค่ะจากตัวอย่างพระอาทิตย์
อืม อืม เจ้าดวงอาทิตย์เนี่ยถ้าถ้าตาเราใส เราก็จะเห็นดวงอาทิตย์นี่จ้า ถ้าตาเรา หมองมัวก็จะเห็นดวงพระอาทิตย์เป็นสีแดงอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีหมอกขึ้นมานั่นคือหมอกที่ตาที่มันก็เหมือนกับหมอกที่มาคุมตาเรานั่นแหละ
ค่ะ
ว่าอาการ หลังๆที่อ๋อรู้สึกอะคืออ๋อจะแบบรู้สึกยุบยิบปฏิฆะกับคนสนิทใกล้ตัวเจ้าค่ะ
ก็ใช่ไงก็ตรงเนี้ยมันก็จะโชว์มาอย่างนี้
คือแบบจะรู้สึก
เออเอาเถอะอย่าเพิ่งไปพูดทำตามนี้ก่อน
ค่ะ
นะไอ้ตัวนี้เขาไว้จะอ่าตัวนี้เป็นลางบอกเหตุว่า จิตเราเริ่มละเอียดขึ้นนะกิเลสตัณหาเริ่มเบา เบามันจะโชว์อย่างนี้
เจ้าค่ะ
อืม
ถ้ากิเลสตัณหายังหนักอยู่มันยังยังไปหมกมุ่นอยู่กับกิเลสตัณหามันยังห่างไกลตัวไม่ใกล้ตัว ถ้ากิเลสตัณหามันเบาแล้วมันก็จะมา
ใกล้เดี๋ยวใกล้
เพราะใกล้ตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวปรุงปฏิฆะทำให้ตาฝ้า
อืม
แล้ววันนี้ลองทำความเพียรแล้วก็ทำให้เชื่อพระพุทธองค์ก่อนให้ได้
อืม
นกกระบินกลับไปก่อนแล้วก็ ไม่รู้ก็ก็
ส่งงานทีหลัง
เออส่งงานทีหลังไปทำตามหลักนี้ก่อน
<laughs> ค่ะ
นะเดี๋ยวก็จะได้เห็นมัน
ผมผม ผมฟังหลวงพ่อมานะครับแล้วก็ ก็ได้ฟังตรงเนี้ยแล้วก็ตอนอยู่ที่ บ้านเนี่ยผมก็เดิน ได้ทุกวันแต่ว่า แล้วผมก็ลองลองทำดูนะครับว่าลองพิจารณา สี่กลุ่มสามข้อเลย แล้วผมก็ส่วนตัวผมตอนนี้ผมรู้สึกเชื่อแต่ว่าผมก็ เวลา ก็ก็ยังเห็นว่ากับคนใกล้ตัว มันก็ยังมี มันก็ยังเกิดบ้างอะครับหลวงพ่อ
เกิดอะไร
เกิดเอ่อผมเกิดว่าไปตัดสินลูกผมอย่างเงี้ยครับ คือผมก็ไม่ได้ผมผมไม่ได้คิดจะไปเปลี่ยนเขาหรอกแต่เหมือนกับว่าเขาไม่เหมือนเรา
ก็ ไอ้ตัดสินเนี่ยคือสายใหญ่
ใช่
เพราะเรายุ่งไปยุ่งกับชีวิตเขา เพราะพระพุทธเจ้าบอกแล้วทุกคนเป็นไปตามกรรม แล้วพระพุทธเจ้าก็ไปรับกรรมแทนใครไม่ได้
ใช่ครับ
เห็นไหม เนี่ย คือตัวนี้เป็นตัววัดใจเราว่าเราศรัทธาต่อพระพุทธองค์พอแล้วหรือยัง
อืม
ถ้าพอเราก็จะไม่ลงไป
มันก็จะไม่เกิดไอ้ตัวนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็ควร ทำความเพียรเพิ่ม
ไม่รู้ก็ดูดิ อย่ามาถามเรามันตัววัดใจคุณแหละ
อ๋อ
ว่าเออเราศรัทธาต่อท่านพอยังเออเราเชื่อท่านแล้วล่ะ ถ้าเชื่อท่านแล้วเออเด็กมันก็เป็นไปตามกรรม
อืม
เราให้การเลี้ยงดูอย่าง ดีที่สุดแล้ว
ครับ
ด้วย ทานศีลสมาธิในการอบรมให้เวลาพอเหมาะพอสมอย่างดีที่สุดแล้ว
ครับ
เออ
อืม
เราทำได้ดีที่สุดแล้วก็แค่นั้น
อืม
ส่วนอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น มันเกี่ยวกับกรรมที่เขาติดมา
ครับ
เห็นไหมล่ะ ถ้าเราเชื่อพระพุทธองค์อย่างเงี้ยเราก็จะเบาใจที่จะไปเป็นธุระ แล้วเวลามีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะไม่โทษเรา มันเป็นตามกรรม ก็เราก็ ทุกอย่างดูแลดูแลเต็มความสามารถของเราแล้ว ก็ดีที่สุดแล้ว
ครับ
ตอนหลังเวลาคุยกับเตี่ยนะคะหนูก็จะเห็นว่า เวลาเขาเตือนมาบ่นมาห้ามมานะคะหลวงพ่อก็รู้สึกว่าเออเขาก็ทำหน้าที่พ่อจะให้เขาไม่ทำเลยก็ไม่ได้
อืม เออ เนี่ย
ถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็คงจะไปยุกยิกยุกยิกอะไรพอเราไม่ยุกยิกเรื่องกลับง่ายค่ะหลวงพ่อ
อืม
แต่ทีนี้พอวนกลับมาเป็นของตัวเองที่เราไปยุกยิกกับคนอื่นนะคะเรากลับไม่เห็นว่าเรา
อืม เราไปยุกยิก
ทำเออเราทำเกินหน้าที่อะค่ะ
เออ
พอมันยุกยิกปุ๊บเราก็ทุกข์เองอะค่ะ
เออ
พอมาฟังหลวงพ่ออีกทีเออเราทำเกินไปแล้วเราถึงได้มานั่งทุกข์ต้องมาเดินออกอะไรอย่างเงี้ย
แก้เอา รู้ตัวแล้วก็แก้เอา
ค่ะหลวงพ่อ <laughs> เห็นแล้วค่ะว่าที่เราไปยุกยิกเพราะเราอยากจะมีสายใยที่มันเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออก็คือโลกธรรมเรา
ใช่ค่ะ
ไอ้ยุกยิกเนี่ยกลายเป็นโลกธรรมเรานะ
ทันทีเลยค่ะ
เราไปยุก ยุกยิกกับลูกกับอะไรเรามองว่าเราปรารถนาดีต่อเขา
ค่ะ
จริงครับ
ค่ะ
แต่ลึกๆเรากลัวตอนเราแก่เขาจะไม่ดูแลเรา
ค่ะ
<laughs>
จริงหลวงพ่อพูดตรงนี้เมื่อจริงๆเมื่อวานหลวงพ่อ ก็เหมือนกับว่าฝากการบ้านให้ไปเดินอีกแล้วตอนกลางคืนเนี่ยครับ ผมก็กลับไปคิดดูผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่าผมเอ่อ ผมก็รู้สึกว่าผมทำดีกับเขาที่สุดแล้วล่ะแต่ว่ามันกลายเป็นว่าพอผมเมื่อคืนลองพิจารณาก็รู้สึกว่ามันกลายเป็นว่าผมอ่ะไม่ไม่มีความไม่ชอบที่เขา เถียงหรือว่าเขาเห็นไม่ตรงกับเรา มันมันกลับมาเป็นอย่างนี้คือมันกลับมาเป็นโลกโลกธรรมของผมเองถูกไหมครับ
มันก็ย้อนกลับมาทฤษฎีแรกๆอ่ะ
ค่ะกลับไปอันแรกๆอ่า
ให้มองเขาเป็นตามที่เขาเป็น
ค่ะ
อย่ามองเขาเป็นตามที่เราอยากให้เป็น
อ่า
โดนเลยค่ะ
ถูกไหม <laughs>
อ่าครับ
อืม
ถ้าตอนอย่างจุดอย่างที่ตรงจุดนี้ก็เท่ากับว่า ตัวศรัทธาที่ที่มีต่อ กฎสามข้อสิ่งที่พระพุทธเจ้านั้นทำไม่ได้เนี่ยคือผมอะก็รู้สึกว่ายอมรับแต่ว่าผมผมกลับมาติดตรงนี้ ถูกไหมครับ
ติด ใต้กว่า
ตายก็ ใช่
<laughs>
ใช่
ใต้กว่าเจ้าที่จะมาเรียนรู้กฎสามกฎเอ้ยสิ่งที่พระพุทธองค์ทำไม่ได้อีก
เหรอ
เข้าใจไหมเราไปติดปัญหา
ลบลึกลงไปกันนั้นครับ
ลึกลงไปกว่านั้นอีกซึ่งเราไม่พูดถึงแล้ว
เข้าใจครับ
ปฏิบัติกันมาตั้งนานแล้ว เอานะ
ครับ
ค่ะ